สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี รอดบ่วงกรรมกว่า สิบ ปี คดีอื้อฉาวแห่งยุค ร่วมฮั้วประมูล สร้าง สามร้อยเก้าสิบหก โรงพักทดแทน รวมมูลค่า ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท พร้อมกับจำเลยอีก ห้า คน ประกอบด้วยพลตำรวจเอกปทีปตันประเสริฐ อดีตรักษาราชการแทนผบ.ตร.พลตำรวจตรีสัจจะคดหิรัญ พันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด และนายวิษณุวิเศษสิงห์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หลังคำพิพากษา นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อ พรรครักประเทศไทย ได้ไลฟ์สดแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวว่า ส่วนตัวต้องแสดงความยินดีว่านายสุเทพเก่งมีความสามารถในการต่อสู้จนทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ได้วันนี้กระบวนการนี้ได้จบสิ้นแล้ว นายสุเทพจะไปเล่นการเมือง ไปเป็นที่ปรึกษา หรือไปทำงานให้ประชาชน ก็เท่ากับว่านายสุเทพทำได้ ไม่มีมลทินอะไรติดค้าง นายชูวิทย์รับว่าเรื่องนี้ถือว่ากระบวนการยุติธรรมได้ทำงานแล้ว กระบวนนี้จบแล้วแต่ในฐานะที่นำเรื่องเข้าสู่สภา นายชูวิทย์ยอมรับว่าเรื่องนี้มีความเสียหาย มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ยังหาผู้รับผิดชอบกับความเสียหายงบประมาณในส่วนนี้ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทราบ ส่วนตัวไม่ทราบจริงๆว่าเรื่องนี้ใครผิด วันนั้นเป็นเพียงฝ่ายค้าน ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายลึกซึ้ง หรือมีหน้าที่ในการหาตัวผู้กระทำผิด ตนเพียงเห็นว่าโครงการที่มีความเสียหาย ผู้ผิดมันต้องมีแน่ๆแต่ถามว่าใครอย่างไร คงตอบได้เพียงว่าต้องยินดีกับนายสุเทพ ไร้มลทินแล้ว จะเรียกเครดิตเก่ากลับมาว่าไม่มีความเสียหายเรื่องคอร์รัปชัน ส่วนตัวก็ต้องยอมรับ เมื่อถามว่าท้อไหม นายชูวิทย์ชี้ว่าประเทศไทยมีอะไรประหลาดประหลาดเยอะ ย้อนกลับไปยังที่มาของคดีนี้ อ้างอิงบางส่วนจากสถานีคิดเลขที่ สิบสอง สร้างโรงพักช้า คดีก็ช้าโดยสุริวงศ์เอื้อปฏิภาณ ระบุว่าโครงการนี้เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบสอง ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรองนายก ดูงานตำรวจ มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นผบ.ตร.โดยกำหนดรายละเอียดไว้ชัดเจนว่าต้องกระจายการประมูลตามรายภาคจากนั้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดข้อขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกพัชรวาทกับรัฐบาล แถมเกิดวิกฤตแต่งตั้งผบ.ตร.เพื่อมาแทนพลตำรวจเอกพัชรวาท ซึ่งจะเกษียณใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยนายอภิสิทธิ์ผลักดันพลตำรวจเอกปทีปตันประเสริฐ มืองบประมาณ แต่คณะกรรมการกตช.ส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยส่วนใหญ่เห็นว่าพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย มือสืบสวนปราบปรามเหมาะสมกว่ามาก นายอภิสิทธิ์ดันแล้วดันเล่า ประชุมหลายรอบก็ไม่สำเร็จ แต่กลับใช้วิธีให้พลตำรวจเอกปทีปทำหน้าที่รักษาการแทนผบ.ตร.ไปเกือบเกือบปี ช่วงนี้แหละที่ไปเปลี่ยนสัญญาสร้างโรงพักและแฟลตตำรวจ จนกระทั่งอีกสองปีจึงเริ่มก่อสร้าง แต่ลงเอยก็ทิ้งร้าง กลายเป็นสถานีที่มีแต่เสากันไม้เลื้อยพัน หรือผนังอิฐ แต่เปลือยเปล่า ปล่อยให้ตำรวจใน สามร้อยเก้าสิบหก โรงพักที่อยู่ในโครงการต้องไปใช้อาคารจอดรถ โรงอาหาร กระทั่งห้องน้ำเป็นที่ทำงานแทนจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สส.พรรครักประเทศไทย อภิปรายไม่ไว้วางใจ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกดูแลงานตำรวจ โดยงัดเรื่อง สามร้อยเก้าสิบหก โรงพักร้างออกมาแฉ มีหลักฐานภาพถ่ายประจานพร้อม สร้างความตื่นตะลึงไปทั้งสังคม ก่อนที่นายสาธิตเพ็งดิษฐ์ อธิบดี ดี เอส ไอ ในขณะนั้นจะเข้ามาสอบสวนและสรุปพยานหลักฐาน ส่งเข้าปปช.ให้ดำเนินการเอาผิดต่อไป จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการชัตดาวน์จากม็อบที่นำโดยนายสุเทพ มีรัฐประหารในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นคดีเหมือนจะเงียบหายไป ต่อมานายสุเทพยื่นฟ้องนายธาริต และหนังสือพิมพ์ข่าวสดมติชน ฐานหมิ่นประมาท กรณีนายธาริตแถลงข่าวสรุปคดี สามร้อยเก้าสิบหก โรงพัก กระทั่ง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง ชี้ว่านายธาริตแถลงตามอำนาจหน้าที่ และเป็นคดีที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ขณะที่มติชนและข่าวสดเสนอไปตามข้อเท็จจริงโดยสุจริต และในคำพิพากษาคดีหมิ่นนี้ ชี้ว่านายสุเทพได้เบิกความยอมรับเองว่าได้เห็นชอบตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอให้เปลี่ยนแปลงสัญญา เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำที่ขัดกับมติครม.และระเบียบสำนักนายกต่อมาปปช.จึงขยับขอคัดคำพิพากษานี้เพื่อนำไปประกอบการไต่สวนคดีทุจริต สามร้อยเก้าสิบหก โรงพัก จนในที่สุดปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปปช.แถลงมติชี้มูลความผิดโครงการ สามร้อยเก้าสิบหก โรงพัก โดยมีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดนายสุเทพมีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนพลตำรวจเอกประทีปโดนชี้มูลความผิดอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมีมูลความผิดวินัยขณะเดียวกันปปช.ยังชี้มูลความผิดตำรวจในคณะกรรมการประกวดราคาทั้งทางอาญาและทางวินัย โดยพลตำรวจตรีสัจจะคดหิรัน และพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ มีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง ขณะที่บริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด ในฐานะบริษัทรับเหมา โดนด้วยในฐานะผู้สนับสนุนการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องยังไม่ถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เนื่องจากอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้อง ด้านปปช.ตัดสินใจยื่นฟ้องเอง ก่อนที่ศาลจะพิพากษายกฟ้องทั้งหมดต้องจับตารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดช่องให้โจทก์สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาได้อีกชั้น เรื่องนี้จึงอยู่ที่ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.จะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หลังจากที่ศาลฎีกาได้พิพากษายกฟ้อง นายสุเทพเทือกสุบรรณแล้วต่อมานายชูวิทย์ก็ออกมาไลฟ์สดและแสดงความยินดีกับนายสุเทพพร้อมพูดคุยเรื่องดังกล่าวไปแล้วนั้น ยังได้โพสต์ข้อความเรื่องนี้โดยเปรียบเทียบคดีโรงพักกับคดีจำนำข้าวว่ามีความเหมือนที่แตกต่างโดยมีรายละเอียดว่า ศาลมีคำพิพากษายกฟ้องคุณสุเทพเพราะเห็นว่าเป็นเพียงรองนายกผู้กำกับดูแลนโยบายครม.อนุมัติโครงการนี้เพียงหลักการเฉพาะเรื่องเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนส่วนวิธีการจัดจ้างเป็นเรื่องของหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้ให้ความเห็นชอบอีกทั้งคุณสุเทพมีหน้าที่เพียงกำกับดูแลนโยบายโดยทั่วไปการเซ็นอนุมัติรวมสัญญาตามที่สตช.เสนอมาก็ไม่ต้องผ่านครม.สรุปยกฟ้องไม่ผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนจำเลยอื่นไม่ปรากฏว่าใช้อำนาจครอบงำสั่งการให้เสนอขอเปลี่ยนแปลงวิธีจัดจ้างหรือมีวิธีการที่มิชอบอื่นๆเมื่อคำพิพากษามาเป็นแบบนี้ต้องยอมรับเพียงแต่ทำให้ผมหวนคิดถึงคดีจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้กำกับดูแลนโยบายเช่นกันแค่คิดเปรียบเทียบเท่านั้นเพราะผมเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไรลึกซึ้ง อย่าคิดว่าผมไปเข้าข้างใคร บาปกรรมตาย ระหว่างคดีโรงพักกับคดีจำนำข้าว คดีหนึ่งไม่พบหลักฐานการทุจริต อีกคดีหนึ่งพบหลักฐานการทุจริต แต่ก็เป็นเพียงผู้กำกับดูแลนโยบาย และไม่พบว่าใช้อำนาจครอบงำสั่งการ ไม่ให้มีการทุจริตเหมือนกัน ผมหมายถึงระดับนายกและรองนายกนะครับแม้ความเสียหายจะมีตัวเลขที่แตกต่างกัน แต่จะเสียหายเงินหลวงบาทหนึ่ง หรือเป็นหมื่นล้าน ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก ประชาชนอย่างผมก็คิดได้เท่านี้ มิน่าเล่า ผมถึงไม่รุ่งทางการเมืองเหมือนคนอื่นเขา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน